สวัสดีครับเพื่อนๆกลับพบกับอาร์มในรายการใครๆก็เข้าครัวครับ วันนี้นะครับอาร์มมีเมนูของหวานสไตล์เย็นๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกันครับ อยู่ในช่วงหน้าร้อนนะครับก็ต้องทานอะไรที่แบบเย็นๆใช่ไหมล่ะครับ วันนี้นะครับอาร์มก็เลยมีเมนูเมลอนบิงซูมาฝากกันครับ เป็นน้ำแข็งใสนะครับที่แบบว่ามีรสนมนะฮะทานคู่กับผลไม้อย่างเมลอนนะครับรับรองว่าอร่อยเข้ากันที่สำคัญครับน่าทานมากๆเลยครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูเมลอนบิงซูนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเมลอนครับ ซึ่งอันนี้นะครับอาร์มก็หาซื้อตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะฮะเขาก็จะขายเป็นลูกๆเนาะเพื่อนๆนะครับ ก็ล้างนะครับข้างนอกแล้วก็ควานเอาเมล็ดข้างในออกนะครับ แล้วก็ซับให้แห้งแบบนี้เลยครับ นมสดรสจืดครับ นมข้นหวาน อันนี้นะครับเป็น optional นะครับให้เพื่อนๆเนี่ยลองเลือกได้เลยนะครับว่าจะทานคู่กับอะไร วันนี้อาร์มเลือกใช้เป็นข้าวพองนะครับหรือว่าเป็นซีเรียลนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนชื่นชอบเป็นถั่วอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้เลยนะฮะ และอย่างสุดท้ายครับ อันนี้เป็นที่คว้านนะครับเพื่อนๆลองหาซื้อตามร้านเบเกอรี่นะครับหรือว่าในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายเช่นกันนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เรามาเริ่มทำเมนูเมลอนบิงซูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัวน้ำแข็งรสนมกันก่อนนะครับ ซึ่งตอนตอนนี้นะครับอาร์มก็เตรียมนมนะครับนมสดรสจืดเนี่ยเรียบร้อยไปแล้วสำหรับวันนี้นะครับอาร์มจะเสนอวิธีการทำตัวน้ำแข็งเนี่ยสองแบบคือใส่ในบล็อกน้ำแข็งแบบนี้นะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือจะใส่ในถุงพลาสติก ในกรณีที่เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีเครื่องปั่นหรือว่าไม่มีเครื่องใส่น้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวมาเริ่มที่อย่างแรกก่อนนะครับ อันนี้ในกรณีที่มีเครื่องปั่นหรือมีเครื่องตัวใส่น้ำแข็งนะครับ ก็คือเราจะเทนมสดรสจืดเนี่ยใส่ลงไปในบล็อกน้ำแข็งแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเราทำน้ำแข็งปกติที่บ้านเลยครับ ซึ่งน้ำแข็งรสนมนะครับ ก็จะเข้ากับตัว เมลอนมากๆเลยนะครับ เทให้เต็มพิมพ์เลยนะครับ โอเคเรียบร้อย จากนั้นนะครับก็นำไปแช่ช่องฟรีซนะครับหรือช่องแช่แข็งเนี่ยอย่างน้อยประมาณสักสามชั่วโมงนะครับเพื่อให้ตัวน้ำแข็งเนี่ยเซตตัวเต็มที่นะครับก่อนที่เราจะมาใส่กันเนาะ โอเคอันนี้พักไว้ก่อนนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวอาร์มจะนำเสนอวันนี้ก็คือเราจะใช้ถุงร้อนนะครับหรือว่าถุงขุ่นแบบนี้ก็ได้นะครับที่บ้านมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเนาะแต่ถ้าถุงขุ่นแบบนี้ เเขาจะแช่แข็งได้ดีกว่านะครับเพราะว่าเขาจะไม่มีการแบบยืดหรือว่าขยายตัวถุงได้นะครับแต่ถุงร้อนเขาอาจจะแบบมีเขาเรียกทนร้อนแต่ไม่ค่อยทนเย็นเท่าไหร่เนาะเขาก็เลยเรียกว่าถุงร้อนนั่นเอง อันนี้นะครับเราก็จะเทนมลงไปครับ ประมาณสักครึ่งถ้วยก็ได้ กะดูก่อน เดี๋ยวเราจะกดให้มันแบนๆแบบนี้ เขาจะได้เย็นเร็วๆ อีกหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็พยายามรีดฟองอากาศออกนะครับ ใช้ฝ่ามือนะครับ ค่อยๆรีด ให้ฟองอากาศออกนะครับ แล้วก็พับ ปากถุงนะครับ จากนั้นก็หาเทปใสนะครับ แปะเข้าไว้นิดนึง แบบนี้ครับ แล้วก็นำเข้านะครับช่องฟรีซเหมือนกันนะครับ อันนี้จะแข็งเร็วกว่าตัวบล็อกน้ำแข็งนิดนึงเนาะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเขาแบนแบบนี้นะครับ โอกาสที่เขาจะแข็งเนี่ยจะง่ายกว่านะครับ ก็อาจจะประมาณสักชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ ลองสังเกตดู ถ้าสมมติถ้าแข็งได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาขยำนะครับ แทนการเอาไปปั่นหรือเอาไปใส่บนตัวเครื่องใส่น้ำแข็งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ได้เหมือนกันเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มนะครับจะนำตัวนมเนี่ยไปทำให้เป็นน้ำแข็งก่อน จากนั้นเดี๋ยวเรามาคว้านนะครับตัวเมลอนกันดีกว่าครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาคว้านตัว เมลอนนะครับออกมานะครับ ซึ่งวันนี้อาร์มมีตัวที่คว้านผลไม้นะครับ จะมีไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ วิธีการก็คือเราจะใช้ตัวที่คว้านแหละครับ ควักเอาตัวผลไม้ออกมานะครับ พักไว้บนถาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาน้ำแข็งนมเนี่ยใส่ลงไปในตัว ถ้วยเมลอนแล้วกันเนาะ ขอเรียกแบบนี้แล้วกันเนาะ โอเค ซึ่งวิธีการสังเกตนะครับ เราก็จะใช้ ตัวที่คว้านนะครับ วัดก่อนว่าไซส์ไหนเหมาะที่จะคว้านเนาะ อันนี้ลูกเล็กนะครับ ก็ใช้ไซส์เล็กแล้วกันนะครับ วิธีคว้านก็คือเอา ตัวที่คว้านนะครับ กดลงไปก่อนนะครับ กดลงไปลึกๆเลยนะครับ แล้วก็ หมุนนะครับ ให้มันเป็นก้อนกลมๆ ตรงแรกๆนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย มันจะมีส่วนที่เรา หั่นนะครับ หั่นครึ่งของลูกเนาะ นี่ ควักออกมาแล้วก็พักไว้บนถาดก่อนนะครับ อืม อ่า พักไปเรื่อยๆ คว้านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พักไว้ในถาดก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวอาร์มนะครับ จะคว้าน ออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเศษๆพวกนี้นะครับ พยายามแบบว่าขูดเขาออกนิดนึงเนาะ จากนั้นก็เดี๋ยวเอาเมลอนที่คว้านแล้วนะครับ กับถ้วยเมลอนเนี่ยนะครับ ไปแช่เย็นนะครับ พักทิ้งไว้ประมาณสัก สามสิบ นาทีหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงก็ได้นะครับ รอตัวน้ำแข็งนมให้ได้ที่ก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาประกอบร่างให้กลายเป็นเมลอนบิงซูกันดีกว่าครับ เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ อาร์มก็นำตัวน้ำแข็งที่เป็นรสนมนะครับ บดให้เรียบร้อยเลยนะครับ วันนี้อาร์มใช้เป็นเครื่องใส่น้ำแข็งเนาะที่เป็นก้อนๆนะครับ ซึ่งเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อาร์มก็จะนำ ยกมาใกล้ๆดีกว่าเนาะ ใส่ลงไปข้างล่างเลยนะครับ เมนูนี้นะครับทำแล้วต้องรีบเสิร์ฟเลยไม่งั้นเดี๋ยวน้ำแข็งจะละลายนะครับ ครับ ข้างล่างนี่กดให้แน่นๆนิดนึง เบาฟูมาก แต่ข้างล่างก็เริ่มละลายแล้วนะครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวเราเอาเมลอนนะครับ ยึดพื้นไว้สัก สองสามอันแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำแข็งของเราละลายแล้วมันจะจมนะฮะ เลือกลูกที่แบบว่าไม่ค่อยกลมเท่าไหร่นะครับ ใส่ลงไป อืมโอเค อีกสักลูกแล้วกัน จุ๋ง คือจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ละลายเร็วขนาดนี้ก็ได้ แต่คือ ด้วยเอ่อเราถ่ายทำมันจะมีไฟอะไรอย่างนี้นะครับ มันอาจจะละลายเร็วหน่อย ถ้าเพื่อนทำที่บ้านก็ทำในห้องแอร์นะครับ ไม่ต้องลงทุนไปทำในช่องแช่แข็งอะไรขนาดนั้นไม่ต้องนะครับ มันจะดูลำบากเราเกิน อ่ะ กดกดหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นำตัว เมลอนนะครับ วางเรียงไปเลย จะวางเรียงแบบว่าให้เห็นตัวน้ำแข็งบ้างก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เราเลย อามก็จะให้ เห็นน้ำแข็งบ้างเนาะ อุตส่าห์ ทำตั้งนานเนาะ จะไม่ให้เห็นเลยก็ เดี๋ยวเขาน้อยใจ จุ๊บ อื้อหือ ยี่สิบลูกนี่พอดิบพอดีเลยนะเนี่ย จุ้ง เสร็จเรียบร้อย ก่อนจะเสิร์ฟนะครับ ก็ ราดด้วยนมข้นหวานนิดนึงนะครับ คนลงนั่น เสร็จ เรียบร้อย อ่ะมีโรย อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับข้าวพองนิดนึง ใครจะเป็นถั่วเป็น สีเรนโบว์เรนโบว์อะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบได้เลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูสำหรับเมนูเมลอนบิงซูนะครับน่าทานมากๆเลยครับถ้าเพื่อนคนไหนนะครับชื่นชอบเมนูนี้นะครับวันไหนร้อนๆก็ทำกินกันที่บ้านได้เลยนะครับวันนี้นะครับอาร์มก็ต้องลาไปก่อนเพื่อนคนไหนอยากทำก็เข้าไปดูวิธีทำอย่างละเอียดอีกทีนะครับได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี วันนี้อาร์มต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ